ตอนนี้โรงงานในจังหวัดฉะเชิงเทรามีเกือบ 2,000 แห่งเหมือนกันนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมก็มีแรงงาน 400,000 กว่าคน เกินครึ่งนะฮะโควิดรอบนี้นะครับถือว่าเป็นรอบที่ 4 สาหัสสากรรจ์ทีเดียว เพราะว่าแรงงานมีผลกระทบ ผู้ประกอบการก็มีผลกระทบ รวมทั้งเศรษฐกิจภายในจังหวัดก็มีผลกระทบด้วยเช่นกัน ในช่วงนั้นที่ห้ามแรงงานข้ามชาติเข้ามาในจังหวัดฉะเชิงเทราก็เกิดปัญหา และโรงงานบางแห่งเนี่ยก็ใช้แรงงานข้ามชาตินี้มาก บางแห่งใช้แรงงานข้ามชาติ 100% ธุรกิจต่างๆ โดยเฉพาะร้านอาหารส่วนใหญ่จะใช้แรงงานข้ามชาติเป็นผู้บริการ การปิดไปเนี่ยเศรษฐกิจในจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีความเสียหายมากทีเดียวครับ
เราเองก็ต้องมาปรับตัวเราเองว่าปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือ <laughs> กินไปก่อนมันก็เลยทำให้เงินทองพวกนี้มันไม่หมุนแล้วมันไม่กระจายทำให้ธุรกิจบางธุรกิจมันจะ
ปิดตัวลง
ปิดตัวลงหรือแย่แม่ค้าอาจจะเลิกขาย
จะสังเกตง่ายๆว่าผู้ที่มาไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับในช่วงที่ว่าโควิดที่ผ่านมานะครับมันน้อยมากครับจากรถที่เคยติดเส้นวัดโสธรวัดสมานเนี่ยครับแบบนี้จะไม่มีรถเลย เจ้าที่รัฐส่วนหนึ่งนะครับสร้างปัญหาขึ้นมาเอง คือการเรียกค่าหัวคิวแรงงานที่ผิดกฎหมายที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยตามช่องทางต่างๆเนี่ยไม่ได้ตรวจเกี่ยวกับโควิดเลย รัฐเนี่ยช้าไปจริงๆ เกี่ยวกับวัคซีนต่างๆนะครับที่สั่งเข้ามาเนี่ยต้องถือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้แก้ปัญหาเป็นส่วนหนึ่งให้แรงงานข้ามชาตินะครับได้มาฉีดวัคซีนโดยมีนายจ้างเป็นผู้รับรองมาผมว่าเป็นส่วนที่ว่าได้ช่วยรัฐบาลอย่างดียิ่ง แต่รัฐบาลที่ช้ากว่าที่จะ อนุญาตอนุมัตินะครับในการที่ให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะจัดหาวัคซีนได้เนี่ยถ้าให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเริ่มหาวัคซีนได้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับปัญหาต่างๆจะแก้ได้มาก เพราะว่าประชาชนมีตัวเลือก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดการให้วัคซีนกับประชาชนเนี่ยได้มากที่สุดเนี่ยความปลอดภัยของประชาชนก็มีมากขึ้น ไปด้วยครับ